สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆและ เพื่อนๆนะครับที่ติดตาม เฟซบุ๊กนะครับ Preecha Chanal นะครับ ก็วันนี้ก็ มาตรวจเครื่องจักรนะฮะพอดีผมมา มาตรวจเครื่องจักรก่อนที่จะมี การประมูลใหญ่นะฮะเดือนหน้านะฮะ เป็นรอบของต้นปีเลยนะครับก็พอดี ก็เข้ามาดูนะฮะก็มาส่งงานให้ พี่ๆได้ชมกันนะฮะ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็เขากำลังมาสะสมนะฮะสะสมเครื่องจักรที่จะถึงรอบวันประมูลนะครับ นะครับก็ ฝากพี่ๆนะฮะ ช่วย แชร์ให้ผมสักนิดนึงนะฮะจะได้ไปดูด้วยกันนะครับก็ จะมาได้ มาอัปเดตนะฮะมาอัปเดตนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันวันนี้ญี่ปุ่นฝนตกนะฮะ วันนี้ นะครับวันนี้ญี่ปุ่นฝนตกก็ พอดี นะครับก็เลยได้อากาศดีก็เลยเข้ามานะฮะเข้ามา ดูเครื่องจักรนะฮะเพราะว่ามันจะมีประมูลใหญ่ประมาณกลางเดือนหน้านะครับก็เลยเอามาตรวจนะฮะมาตรวจเครื่องจักรนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ มา ดูด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ก็ พอผมไลฟ์สดก็มีเข้ามาเข้ามาชมเยอะเหมือนกัน ขอบคุณนะครับพอดีผมจะ ไม่ได้ไลฟ์พร่ำเพรื่อเท่าไหร่นะฮะก็ ค่อนข้างที่จะ ต้องดูนะฮะต้องดูข้อมูลด้วยนะครับจะมานำเสนอให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็จะ มีประมูลนะฮะวันที่ สิบแปดนะฮะเดือนกุมภานะฮะเป็นเครื่องจักรนะฮะเป็นเครื่องจักรใหญ่ซึ่งจะมีประมูลเข้ามา ร่วมนะฮะแปดร้อยกว่ารายการนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะฮะที่สนใจ อยากจะได้เครื่องจักรนะฮะจากญี่ปุ่น เป็นมือสองโดยตรงนะฮะผมก็จะดูแลให้นะฮะมีการประมูลนะฮะส่งงาน ก่อนที่จะประมูลนะครับ ก็มีหลายตัวนะฮะที่ผมเห็นเห็นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป้าหมายก็ก็มีมีมีเยอะเหมือนกันนะครับก็ ผมก็มาส่งงาน นะครับมาส่งงานก็คือมาถ่ายรูปเครื่องจักรนะฮะให้ พี่ๆเขาที่สั่งไว้นะฮะ ก็จะได้มีเวลาตัดสินใจนะฮะในเรื่องของอาการเงินด้วยนะฮะวิธีการส่ง เพราะว่าผมจะต้องคำนวณในเรื่องของค่าขนส่งนะฮะค่าขนส่งแล้วก็เป็นพวกภาษีนำเข้าด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ผมจะต้องทำรายละเอียดนะครับแจ้งนะครับผู้ประกอบการที่สั่งซื้อเครื่องจักรกับผมนะฮะ ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณครับที่ติดตามผมนะฮะ แชร์ไปด้วยกันนะครับแชร์ไปก่อนแชร์ไปสักนิดนึง นะครับก็จะถึงนะฮะก็จะถึง จะเที่ยงแล้วนะฮะแต่บ้านบ้านเราก็จะเที่ยงแล้วนะครับก็พอดี เอามาชมนะฮะช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะสิบองศานะฮะ ตัวนี้เป็นตัว นะฮะตัว สามหนึ่งสอง อี นี่ฟอร์มเต็ม สุดๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้นะฮะตัวคีบนะฮะคีบ คีบบิดไม้ด้วยนะฮะเนี่ย เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้มีลูกค้าสั่งนะฮะเนี่ยเอาไปใช้คีบนะครับ เวลาล้มล้มป่าล้มต้นไม้เขาก็จะคีบนะคีบแล้วก็บิดได้ นะครับ มี สายไฮดรอลิกด้วย แล้วก็ตัว control ค่อนข้างที่จะจะโอเคนะฮะ นะครับเนี่ยฮะ ก็เนี่ยฮะก็จะจัดชุดไว้อย่างนี้นะครับ อืม ตัวนี้น้องๆใหม่นะฮะ อ่า ชั่วโมงยังไม่โชว์นะ เพราะกุญแจ หรือระบบยังไม่ reset นะครับ ก็เอ่อจะเริ่มประมูลวันที่สิบแปดนะฮะสิบแปดเดือนกุมภานะฮะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับ ก็ แจ้งเข้ามา inbox ผมได้นะฮะแล้วผมก็จะมาหาให้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสามหนึ่งหนึ่ง ดี นะฮะสามหนึ่ง ดี อาร์ อาร์ นะครับ อ่าเป็น Cat นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหกนะฮะ รุ่นหก อี นะฮะรุ่นหก อี นะครับ ผมก็พยายามจะดูตัวนะฮะตัวที่มันตรงกับบ้านเรานะครับ นะฮะสภาพโดยรวมนี่นี่คือเป็นเครื่องจักรมือสองโดยตรงนะฮะ นะครับ ก็ ตัวนี้รู้สึก เจ็ดพัน กว่าชั่วโมงนะฮะ อืม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะฮะมันจะมีเครื่องจักรหลายแบบนะครับ ญี่ปุ่นจะบ่ายสองนะฮะพอดี ก็เตรียมตัวนะฮะเพราะว่าผมจะต้องเดินทางไปที่ เมืองโกเบนะครับพรุ่งนี้เพราะว่า เครื่องจักรที่ลานประมูลรถใหญ่ที่ ที่ผมดูอยู่มันไม่ค่อยมีนะฮะหมายถึงเกี่ยวกับพวกรถบรรทุกนะฮะก็เลยจะต้องเอ่อไปดูที่ลานประมูลอีกที่หนึ่ง นะครับ เอ่อ ครับสามสองศูนย์ อี มีไหมมีนะฮะมีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสามสามหก อี นะฮะ รู้สึกจะมีนะฮะแต่ว่ามันจะตามด้วย มันจะเป็น E E สอง สามศูนย์สอง ไม่ใช่สามสองศูนย์ E นี่มันจะเป็นตูดตั้งๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะฮะ ตูดตั้งๆนะฮะแล้วก็แต่ว่าถ้าจะเป็น เอ่อสองสามศูนย์ C มีไหมอ่าผมพยายามจะเจาะดูให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะจำดูให้แต่ตัวนี้มันมี E ตามตูดด้วยนะฮะเนี่ย สามสองศูนย์ D ตัวนี้ไม่มีเพจนะฮะไม่มีเพจน่าจะ น่าจะไปทำมานะฮะผมผมพยายามจะแจ้งนะฮะว่า รถคันไหนทำมาไม่ทำมาผมจะต้องตรวจสภาพให้ดูนะฮะ รถคันนี้แขกส่งเข้าประกวดนะครับนะฮะดูจากสภาพงานนะฮะ นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็ไปวัดกันที่ราคานะฮะ อ่าตัวนี้ตูดยาวนะครับตัวนี้ตัวแท้เลยนะฮะสามสองศูนย์ ดี นะฮะ อืมถ้ามันจะมีถ้าเป็น D แล้วก็มี E ข้างหลังนี่มันจะตูดสั้นสักนิดหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวผมจะดูไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ คูโบต้ามีไหมคูโบต้าเดี๋ยวต้องไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะเครื่องบดไม้ของโมโรก้าผมเพิ่งส่งไปนะครับเครื่องบดไม้นะฮะของโมโรก้านะครับตัวนี้ก็ น่าจะมีนะฮะ พอดี ผมเอาไปเครื่องหนึ่งนะฮะขอบคุณนะฮะ นะครับลูกค้าที่น่ารักนะฮะผมลงเฟซแค่วันเดียวนะฮะมายกไปเลยครับ <laughs> โอ้สนุกนะฮะ อ้าวตัวนี้ฮะ เก้าห้าศูนย์ เค นะฮะ เก้าห้าศูนย์ เค อันนี้เป็นตัวเป้าหมายนะฮะมีออเดอร์นะครับมีออเดอร์นะฮะ นะครับ เก้าห้าศูนย์ เค เก้าห้าศูนย์ เอช ตัวนู้นมันจะมันจะย่อมมากว่าหน่อยนึงนะฮะ H รู้สึกมันจะเล็กกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดูนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง เอส เค เอส เค นี่ก็เดี๋ยวผมดูให้นะฮะ เอส เค เอ่อ นะครับก็จะมีผมพยายามจะดูตัวบ้านเรานะฮะตัวนี้ตัว แอล ซี นี่ ตัวนี้ใส่บูมยาวได้นะครับตัวนี้ อ่า เอางี้เดี๋ยวผมพาไปดู คือช่วงนี้รถยังไม่เข้านะฮะ รถยังไม่เข้า เอาเท่าที่ดูได้นะครับเพราะว่ามันยังมีเวลาสะสมเครื่องจักรอยู่นะครับ ถ้าเป็นพวกรถตักดินมีเยอะนะฮะ ดับเบิลยู เอ สี่เจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ มีนะครับเดี๋ยวแจ้งผมมานะฮะเดี๋ยวผมดูให้ อ่าตัวนี้สามห้าศูนย์ ของฮิตาชิ สามหนึ่งหนึ่ง อี สามหนึ่ง หนึ่ง ดี อาร์ อาร์ นะฮะ ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะขีดหก อี นะฮะ ขีดหกแต่ว่ามันจะมีรหัสตามตามหลัง เดี๋ยวผมพาไปดู ไปเจาะดูนะครับพวกเอ่อ ตัวนี้ฮะแคทก็น่าเล่นนะฮะสาม สามหนึ่งสอง ดี นะฮะตัวนี้ กำลังเหมาะนะฮะตัวนี้แท็กใหญ่ด้วยครับ ตัวนี้ไป ไปวัดกับร้อยยี่สิบได้สบายๆเลยตัวนี้ฮะ นี่ครับแท็กใหญ่ลงได้ ครับ สามสองสามหนึ่งสอง ดี นะฮะ สภาพพุ่งกี่ก็ใช้งานน้อยนะฮะ ฮิตาชิตัวนี้ก็ไปได้นะครับ ไปได้ อ่าซูมิโตโม่เนี่ยฮะซูมิโตโม่นี่พี่เกษมทองคำนะฮะเนี่ยจัดไปแล้วฮะ ออกป้ายแดงเลยครับ เนี่ยช่วงนี้พี่เกษมนี่ไม่ค่อยได้ on tour เท่าไหร่ซุ้มซุ้มไก่ตีโดนงดฮะ <laughs> สามศูนย์เจ็ดตัวนี้ใช้ได้นะฮะ โอ้ระบบวางไว้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ฮะ ตัวนี้น่าเล่นนะฮะเนี่ย มันมันคีบแล้วมันบิดได้ด้วยนะครับ นะฮะคีบแล้วบิดได้ด้วย เออเป็นรถพร้อมใช้เลยนะครับไม่ต้องไปทำระบบใหม่นะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนพุ่งกี่ก็ง่ายๆนะฮะแค่ถอดบูมนะฮะแล้วก็อัดสายระบบไฮดรอลิกไว้นะฮะ เออเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เอ่อมันจะมีตัว ตัวใหญ่ต้องต้องด้านนู้นนะฮะพอดีผมมาทาพามาดูตัวย่อมก่อน อืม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  อ่ามาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็น สามสองศูนย์ ดี เดี๋ยวผมต้องไปดูรหัส มันจะตามด้วย E นะฮะ อ่าแชร์ให้ผมสักนิดหนึ่งนะฮะว่างๆได้ดูกันนะฮะถ่ายทอดสดนานๆจะมาไลฟ์ทีนะฮะ นี่ฮะถ้ารหัสมันก็จะตามด้วยนี่ฮะ มันจะตามด้วยอย่างนี้นะฮะสามสองศูนย์ ดี แล้วก็มี E ด้วยอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่ารหัสนะฮะรหัสเพจมันเป็นสามสองศูนย์ ดี นะตัวนี้ฮะ อืม สภาพแบบนี้เป็นสภาพมือสองแท้นะฮะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ฮะก็ตัวนี้แท็กเต็มนะฮะแท็กเต็ม อ่าพุ่งกีพุ่งกีผ่านนะฮะพุ่งกีสวยนะครับไม่ฉีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว อ่าสามสองศูนย์เหมือนกันนะฮะเป็นแคทนะฮะ จะเป็นรหัส อ่าสามสองศูนย์ ซี นะฮะน่ะที่แจ้งผมมานะฮะ C นะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวไปดูเต็มตัวนะครับ เต็มตัวนี่ฮะ โอ้ตัวนี้ตรงบ้านเรานะครับแท็กใหญ่นะฮะ เอ่อแท็กแปดสิบนะครับแท็กแปดสิบ อ่าเอวสวย ดูที่ดูช่วงเฟืองเนี่ยฮะ เอ่อค่อนข้างที่จะใช้งานมาพอประมาณนะฮะ เพราะอะไรวะฮะเพราะเพราะมันแหลมนะฮะเพราะมันแหลมเนี่ย เพราะมันแหลมนะครับเนี่ยฮะหลักการนะครับ นะครับก็ความรู้ที่ได้ผมก็ได้มาจาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่แนะนำผมมาก็ ตัวนี้ อ้อสวยนะฮะตัวนี้ตูดไม่ยื่นนะครับตัวนี้ฮะ สามสองศูนย์อ๋อเทคนิคจะอยู่ตรงนี้เองนะครับระหว่างแท็กกับตูดนะครับนะฮะ นี่ เอ๊ะทำไมสามสองศูนย์ ดี เป็นยังไงอ่าตัวนั้นเดี๋ยวผมไปเทียบดูนะฮะ อ่า ถ้าเป็นเปรียบเสมือนของโคเบโก้ก็ตัวนี้รหัส วาย เอ็น นะฮะ วาย เอ็น ก็คือบูมมันจะสั้นนะฮะ ด้านหน้ามันจะตันๆนะจริงถ้าเป็น วาย วาย มันจะยาวนะมันจะยาว อ่าดูรอบตัวคันนี้ก่อนนะฮะ อ่าตามใบสั่งนะฮะตามใบสั่ง อ๋อตัวนี้สวยครับ อืมไปถึงบ้านเรานี่ไม่ไม่เกิน ไม่เกินสิบแปด สิบห้าสิบหกนี่กำลังดีนะตัวนี้ฮะ เพราะมันมันเป็นรถเดิมๆนะฮะ เป็นรถเดิมๆที่เอ่อ จากญี่ปุ่นโดยตรงนะฮะ นี่สามสองศูนย์ อี นะฮะ ก็เอ่อ เตรียมตังไว้นะฮะเตรียมตังไว้นะครับเดือนหน้านะครับ อืม ตัวนี้ก็น่าเล่นนะฮะแคทนะฮะ ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้ จริงๆแล้วมันรถที่นี่มันถูกนะฮะบางทีมันขายสองสามแสนก็มีแต่ว่ามันเป็นหนักเรื่องขนส่งนะฮะ เรื่องขนส่งไอ้ภาษีไม่เท่าไหร่หรอกครับนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะ ซื้อไปไม่เสียหลายนะฮะ คันนี้ไม่เกินถ้าขายที่นี่ผมฟันธงไม่เกินห้าแสนบาทนะครับ ตัวนี้ฮะ เออ นี่ดูเฟืองนะฮะนี่ฮะ โอ้ เฟืองเป็นระบบนะฮะ เว้นสองนะฮะเว้นสองไปไปหนึ่งนะฮะ สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งนะฮะตัวนี้ นะครับก็เดี๋ยวไปดูนะฮะรุ่นเอ่อ พี พี ซี ร้อยนะฮะ อ่าแท็กแปดสิบนะครับตัวนี้ฮะ โอ้ไปขุดคลองได้สบายเลยนะครับเนี่ยฮะ ดูดิปั๊บ ร้อย L นะฮะร้อย L ขีดขีดห้าโอเคนะฮะใช้ได้ นะครับ พุกกี่ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่าบูมก็ค่อนข้างที่จะกวนๆหน่อยนะฮะก็คือมันจะเป็นแบบนี้ฮะ <laughs> เออ เออบางที บางทีผมนั่งประมูลเนี่ยฮะ รถบางคันนะไม่ไม่ไม่ถึงสามแสนเงี้ยผมบอก จะเอายังไงเนี่ยบางทีถ้าถ้าเรากดเราก็โอ้โหหนึ่งเราต้องมาเสียค่ารื้อบรรจุใส่ตู้ด้วยนะฮะเพราะว่าเราจะลงทั้งลำไม่ได้นะครับนะฮะวิธีการคำนวณนะครับนะฮะก็ พอได้ฮะถ้าถ้าไม่ซีเรียสนะฮะราคานี้ไม่ไม่แพงถ้านั่งอยู่กับที่นะฮะไปเอาไปขุดทรายฮะขุดทรายขุดหน้าดินนะฮะ อ่าสำหรับชมรม รถดำนะฮะนี่ฮะ เอาไปได้นะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ อ่าหลังจากที่มาดูแคทสามสองศูนย์ ซี แล้วก็เดี๋ยวไปดูสามสองศูนย์ ดี นะฮะ ตัวนี้ ดี อี อืมสภาพเดิมๆเลยนะฮะเนี่ย นะเดี๋ยวไปดูตัวนี้ อ่า ตัวนี้ตูดมันจะยื่นออกมานะครับนี่ฮะเทคนิค เห็นไหมฮะอ่า ครับผมนี่คือสามสองศูนย์ ดี นะครับ D แล้วก็ E นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นแคทนะฮะ แคทตัวนี้ก็เล่นได้นะฮะ เออเป็นสามหนึ่งสองนะฮะสามหนึ่งสอง สี่ เอ่อตัวนี้มันก็จะเป็นตูดตูดสั้นเหมือนแท็กนะครับเห็นไหมฮะนั่นเห็นไหมฮะ อ่าพอได้ฮะพอได้ นะครับ พอดี เอ่อผมมาตรวจเครื่องจักรนะฮะเพราะว่าจะให้เอ่อพี่ๆและเพื่อนๆได้เตรียมตัวกันเพราะว่ามันจะมีเอ่องานประมูลใหญ่นะฮะที่เอ่อเมืองชิบะนะครับก็เลยต้อง มาไลฟ์สดนะฮะ รายงานความคืบหน้าให้พี่ๆได้ดูกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสามสอง สามหนึ่งสอง สี่ นะครับสามหนึ่งสอง สี่ตัวนี้ พอได้ครับพอได้ฮะนี่คือสภาพโดยรวมนะฮะ อืม สายซูมิโตโม่ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ตัวนี้บูมใช้ได้เลยนะฮะเดิมๆนะครับถ้า ถ้าส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าที่ให้ผมประมูลพวกเครื่องจักร ประมาณพวกสาม สามหนึ่งสองหรือพวก พี ซี ร้อยเงี้ยผมจะ แนะนำนะฮะให้ ให้วิ่งลงเรือนะฮะผมจะไม่รื้อนะฮะ ค่ารื้อนะฮะค่ารื้อ ค่ารื้อค่าประกอบนี่ ก็ค่อนข้างที่จะราคาค่อนข้างที่จะ สูงสักนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ร้อยยี่สิบตัวนี้สวยครับสวย แม่สวยมาก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะค่าตู้ตอนนี้ค่าตู้สูงมากนะฮะค่าขนส่งค่าบรรจุตู้นะครับเอ่อก็ตีไปแล้วประมาณหนึ่งแสนบาทนะฮะอันนี้คือค่า ค่า ค่าตู้นะฮะค่าตู้นะฮะ ค่ารื้ออีกประมาณ สี่หมื่นนะฮะเป็นหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะฮะ ค่ารื้อนะฮะค่ารื้อแล้วก็ พอไปถึงเมืองไทยต้องจ้างช่างมาประกอบอีกนะฮะค่าแรงก็อย่างน้อยก็ต้องสี่หมื่น นะครับค่าของเหลวอีกนะครับร่วมสองหมื่น ก็ไปเป็นเอารวมตัวกลมๆก็ประมาณสองแสนนะฮะเนี่ยหมายถึงรื้อบรรจุตู้นะครับนะฮะ แล้วก็กว่าจะเซตระบบได้นะฮะ แต่ว่าถ้าพี่ๆนะครับให้ผมเอาลงเรือเลยวิ่งขึ้นเรือเลยแล้วก็ไปรับที่แหลมฉบังเอาโรเบตมาใส่ เอาหางปลามาใส่เนี่ย ครับค่าค่าวิ่งขึ้นเรือก็อยู่ที่ประมาณสองแสนก็เท่ากันนะฮะ ผมก็เลยแนะนำบอกว่าเอาวิ่งขึ้นเรือดีกว่านะครับบอกเงี้ย อ่าตัวนี้ พี ซี สองร้อยนะฮะเห็นเครนไหมครับเห็นเครนไหมครับ เครน สามสามหก อี นะฮะตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวตัวแรกนะฮะที่ผมเคยเจอนะฮะหมายถึงตระกูล E นะครับนี่ฮะ ก็จะใหญ่กว่าสามสองศูนย์ อี นะฮะ เอ่อ ไอตัวสามสองศูนย์ อี เดี๋ยวผมยังไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ เอส เค นะฮะ เอส เค ตัวนี้จะเป็นตัวหนีบนะฮะหนีบสำหรับทำลายตึกนะฮะมันจะมีบูม บูมสามท่อนสี่ท่อนนะฮะนะฮะ มันจะเป็นโค้งนะฮะโค้งนะครับ เอส เค สี่ศูนย์แปด แอล ซี ดี นะฮะ ปกติคุณโจ้นะฮะคุณโจ้นะฮะ บริการรับทุบตึกแห่งประเทศไทยนะฮะก็ขาประจำนะฮะจะมาช้อปปิ้งไปนะครับ ปีนี้น่าจะ เอ่อ น่าจะขึ้นมาได้นะฮะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเมียอนุญาตแล้วฮะ ปีที่แล้วติดนะฮะ ติดทั้งโควิดด้วยนะฮะแล้วก็เมียไม่ค่อยอนุญาตมานะฮะ <laughs> คุณโจ้นะฮะใครที่อยากจะ ทุบตึกนะฮะหรือหรือสิ่งก่อสร้างก็ติดต่อไปได้นะฮะเข้าไปที่นะฮะ เว็บนะฮะ รับทุบตึกนะฮะของคุณโจ้นะฮะ บอกว่าปีชาแนะนำมานะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะหมายถึงเครื่องจักรที่รอรอเข้าประมูลนะครับ ส่วนตัวเล็กก็จะเป็นตัวนี้ฮะก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็เริ่มเริ่มตรวจเช็คนะฮะ อ่าแท็กเตอร์ถามว่ามีไหมมีนะฮะ ถ้าอยากได้เครื่องจักรให้ให้เอ่อ ให้เอ่อ inbox มาทิ้งไว้ที่ผมนะฮะแล้วผมก็จะทำการบ้านแล้วผมก็จะมาดูให้นะฮะ เอ่อตัวนี้จะมีตัวเข้าตาอยู่นะฮะคันหนึ่ง เข้าตาแต่ไม่รู้จะเข้ากระเป๋าหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวตัวตรงบ้านเรานะครับเนี่ยฮะ พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ นะฮะตัวนี้ สวยมากครับสวยมากนะครับ เอ่อ แต่ไม่มีลายเจาะนะฮะ แต่รถสวยนะครับ เออ รถใช้งานงานหนักงานน้อยต้องดูที่ฐานดันด้วยนะครับนะฮะ ถ้าฐานดันไม่ไม่ไม่พังเยอะก็แสดงว่าใช้งานไม่เยอะ นะครับ เนี่ย นี่มีหัวเก๋งด้วย พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ ขีดสอง รุ่นสองนะฮะ ปั๊บนะฮะ ครับผม ตัวนี้ใช้ได้ครับ เอ่อ ตัวนี้ถึงบ้านเราน่าจะไม่เกิน เอาให้สวยๆนะอยู่ประมาณสักหกก็แล้วกันนะฮะ มันต้องดูที่ชั่วโมงด้วยนะครับ มีห้องเก๋งด้วยสภาพน้องๆใหม่ฮะ น่าจะหกหกหกแก่ๆนะฮะ หกแก่ๆนะครับ ครับ อ่าแต่ถ้าทำสวนนะฮะ ทำสวนผมแนะนำเลยฮะตัวนี้ฮะ อ่า สำหรับพี่ๆใกล้วัยเกษียณนะครับถ้ามีสวนนะฮะ เอ่ออยากจะออกกำลังกายไปด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อ ไม่ชอบไปไหนนะฮะซื้อแมคโครไว้คันหนึ่งนะฮะเข้าสวนนะครับเนี่ยฮะ อยากขุดขุดนะครับอยากดันดันนะครับขับเองไม่ต้องจ้างคนงานนะฮะขับไม่เป็นก็ฝึกไม่ถึงสองชั่วโมงก็เป็นแล้วนะครับ อืม นะครับ เอ่อทำถนนนะครับทำ ทำร่องสวนนะครับปลูกผักนะฮะตัวนี้นะฮะนะครับทำได้นะฮะ ก็เอ่อถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะถ้าเอาเล็กมากเกินไปมันก็ มันรู้สึกว่ามัน ไม่ทันใจ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้ฮะเอาสักสี่สิบเนี่ยกำลังดีนะครับนะฮะแนะนำเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้เล็กกว่านี้ก็บ้านเรามีนะฮะ เอ่อเข้าไปที่เอ่อนะครับ Facebook นะครับของบริษัท เอ่อ เจ เอ เอส อาร์ นะฮะเอ่อ Auction นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ รถประมาณนี้นะฮะไม่แพงนะครับไม่แพงนะฮะ วันนั้นผมดูถ่ายทอดสดการประมูลนะฮะก็ถือว่าถูกมากนะฮะ สองแสนห้า สองแสน สามแสน นะครับก็แนะนำให้ไปดูที่นู่นนะฮะก็มีโอกาสก็ลองโทรไปสอบถามได้นะครับก็ พอดีผมก็ เป็นช่องทางให้กับพี่ๆนะครับสำหรับ ได้มาเลือกดูนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาที่ญี่ปุ่นนะฮะ อะไรที่ดูบ้านเราได้ก็ก็แนะนำไปนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็โทรได้นะฮะ โทรถามเลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับ อ่าศูนย์สองนะฮะเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้าห้าห้าอันนี้เบอร์ของบริษัทเอ่อ เจ เอ เอส อาร์ Auction นะฮะก็ถามเลยนะฮะ อ่าภาษาไทยแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้คือรอประมูลนะครับ รอประมูลนะครับ อ่าถ้าในซุ้มของพวกเครนก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ มีนะครับเครนเครนตั้งแต่ อ่าสิบสองตันจนถึงห้าสิบตันมีนะฮะ ตัวนี้ก็เป้าหมายนะฮะเนี่ยฮะ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอส อาร์ ในตัวนี้ก็ก็ถือว่า นั่นนะครับเอ่อคูโบต้าคูโบต้าคูโบต้าเดี๋ยวผมจะดูให้นะฮะ ไม่รู้มีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ โอ้ยขอบคุณมากนะฮะ คนที่ติดตามผมนะฮะ จุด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  สามสองศูนย์ดีตัวนี้ อืม อ้าว มาแล้วฮะ พวกรถขุดล้อยางนะครับวันนั้นผมก็ส่งไปที่จังหวัดศรีสะเกษคันหนึ่งนะฮะ ชั่วโมง ถือว่าชั่วโมงน้อยมากนะครับ ส่งไปเรียบร้อยแล้วฮะ ลงเรือเรียบร้อย อ่า ตัวนี้สามสองศูนย์ดีนะฮะ แท็กสวยนะครับ ตูดยื่นออกมานี่เยอะมาก อ่า ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้มีตามด้วย E อีกด้วยฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย เออผมไม่รู้จะยึดเอาตัวไหนนะฮะ เพราะว่าข้างรถเขียนบอกสามสองศูนย์ ดี ตัวนี้มันก็ตามด้วย E ฮะ มันจะมี option อะไรตามมา เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาสักนิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าภาพรวมนะฮะ นี่ฮะ ก็ตอนนี้ผมกำลังตามเครื่องบดไม้ มันมีเครื่องบดไม้ตัวใหญ่นะครับ จะมีประมูลอาทิตย์หน้า เดี๋ยวผมจะต้องดูก่อนนะฮะ เพราะว่า เออมันต้องเอาไป maintenance อีกอีกสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า พี สี่ร้อย ตัวนี้ไม่ห้าก็หกนะฮะ ครับก็เพราะว่าช่วงนี้เขาจะ อ่ารวบรวมนะฮะ รวบรวมเครื่องจักรนะ เพราะว่าจะมีการประมูลใหญ่นะฮะ นะครับด้านหลังเครนเยอะมากเห็นไหมฮะ หลากสีไหมครับมุมนี้ <laughs> มีมีมีสีชมพู มีสีเหลืองสีเขียว ด้านนู้นนะฮะ มีสีเขียวอ่อน สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้า โอ้โห อ๋อสวยนะฮะ <laughs> อ๋อมีมีจุดจุดด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ญี่ปุ่นนะฮะ เอ่อทำอะไรชอบ เอ่อทำให้แบบสดชื่นอย่างนี้แหละฮะ อันนี้เป็นเครนนะฮะ เครน เครน เครนนะครับ สำหรับพี่ๆ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเรื่องเครนนะฮะ ก็ทักผมมาได้นะครับ จะให้ผมเอารายละเอียดตรงไหนแจ้งเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยว เอ่อ จะได้เซฮัลโหลนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆที่ติดตามผมนะฮะ พอดี เอ่อ ก็มาทำหน้าที่นะฮะ มาทำหน้าที่มามาตรวจดูเครื่องจักรนะครับ ที่ลานประมูลประเทศญี่ปุ่น ให้พี่ๆได้ได้ดูกันนะครับ อัปเดตกันนะครับ ก็เอ่อ ครบ สามร้อยหกสิบห้า วันนะฮะที่ไม่ได้กลับเมืองไทย นะครับ ก็เอ่ คือถ้ากลับไปไปกักตัวในสองอาทิตย์เนี่ยผม ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะฮะเพราะว่ามันมันมันกินไปครึ่งเดือนแล้วฮะแล้วก็งานผมจะต้องเดินนะฮะเพราะว่าในเรื่องของระบบชิปปิ้งด้วยส่งออกแล้วก็นำเข้านะฮะแล้วก็ระบบเงินหมุนเวียนที่จะจะมาชำระชำระเครื่องจักรนะฮะก็ไปกักตัวครึ่งเดือน ไปทำงานที่บ้าน เอ่อครึ่งเดือนก็พอดีครบเดือนหนึ่งไม่ทำอะไรเลย นะฮะก็เอ่อ งานมันจะต้องเอ่อผมจะต้องตอบคำถามให้ลูกค้าให้ได้นะฮะเพราะว่าบางทีลูกค้าเราเขารอเราไม่ได้นะเขาต้องใช้เครื่องจักร นะครับอันไหนที่เร็วได้ผมก็จะเร็วนะครับถ้าถ้าไม่เร็วก็คือต้องทำงานตามลำดับนะครับเพราะว่าบางทีรถรถที่ผมประมูลมาได้ผมก็ต้องรอคู่เพื่อจะลงแต่ก็คงไม่นานนะฮะเพราะผมก็ต้องหาอะไรใส่นะครับสำหรับพวกเครื่องจักรพวกนี้นะฮะนะฮะที่รอบๆตัวผมเนี่ยฮะถ้าพี่ๆสนใจนะครับก็ ให้บอกสเปคมานะฮะบอกสเปคมาผมจะดูให้นะฮะดูให้นะครับค่าบริการผมไม่เอามากหรอกฮะเอาแค่คันละสามหมื่นห้าพันพอ นะครับก็ซื้อเยอะ นะครับราคาเป็นล้าน เสียค่าบริการแค่นั้นเองนะฮะผมประมูลให้นะฮะซื้อเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับ นะครับซื้อเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นอ่าแล้วเขาบอกว่าปีชาจะได้อะไรผมไม่เอาอะไรครับ เออพี่ๆซื้อผมแค่สิบคันนะฮะ ผมอยู่ได้แล้ว สามหมื่นห้าคูณดูสามคันผมก็ได้แล้วเออนั่นแหละฮะเพราะบางทีพี่เขาซื้อคันละสองล้านเงี้ยสองล้านสามล้าน เนี่ยให้ผมมาแค่สามหมื่นห้าพอฮะไม่เอาอะไรมากนะครับทุกอย่างเอ่อเอกสารจริงนะฮะว่าจะให้ผมนำเข้าให้หรือพี่จะนำเข้าเองจ่ายตรงกับลานประมูลได้นะครับทุกอย่างเอกสารตรงจากลานประมูลโดยตรงนะครับผมมีหน้าที่ทำงานตาม ตามพี่ๆที่ต้องการนะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ชนิดต่างๆนะฮะ ก็ให้การบ้านผมมานะครับก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาอีกประมาณสักยี่สิบวัน ประมาณนั้นประมาณนั้นยี่สิบวันนะครับก็เดี๋ยวผมจะหาให้นะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับถ้ามีเวลาผมจะไลฟ์สดให้ดูนะครับเพราะว่าผมจะไปดูเอ่อ ลานประมูลรถบรรทุกที่เมืองโกเบนะฮะโกเบ ติดกับเมืองโอซาก้านะครับก็คือจะต้องเดินทางจากกรุงโตเกียวไปประมาณแปดชั่วโมงนะฮะเพราะว่า เมืองที่ผมอยู่ตอนนี้รถรถเริ่มไม่มีนะฮะเริ่มเริ่มมันเป็นรถเวียนนะฮะมันเป็นรถเวียนที่ที่ไม่สามารถขายออกได้ก็จะเอามาเวียนอยู่ตรงนั้นแหละฮะ ก็ปกติก็จะมีรถประมูลมาประมาณอาทิตย์ละนะฮะ ห้าถึงหกพันคันแต่ว่าตอนนี้มันเหลืออยู่ที่ประมาณ สองพัน คัน เอ่อพอดีออเดอร์ที่ผมต้องการเนี่ยมันไม่มีผมก็เลยต้องไปดูอีกเมืองหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามผมนะฮะพอดีเที่ยงพอดีนะฮะใช่ไหมฮะเที่ยงพอดีไปกินข้าวนะครับอากาศญี่ปุ่นอากาศญี่ปุ่นอากาศดีนะฮะตอนนี้สิบองศา ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมนะฮะ ผมชอบรถนะฮะชอบรถหลากหลากสีนะฮะ นี่ด้วยสีชมพูด้วยสีเขียวเห็นไหมฮะเนี่ย ขอบคุณครับที่ติดตามผมนะฮะวันนี้เยอะมากนะฮะก็เกือบ สองพัน <laughs> เข้าข้างตัวเอง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนานๆที่ผมจะมาไลฟ์นะฮะพรุ่งนี้ก็จะชาร์จ โทรศัพท์ให้ มากๆชาร์จแบตนะเดี๋ยวจะไลฟ์กันที่ที่คนละคนละภูมิภาคของประเทศญี่ปุ่นก็คือเมืองโกเบนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทานอาหารเที่ยงด้วยกัน